ที่สุดในแกงคนต่อไปนะคะพี่เมยค่ะแฟนหัวหน้าแกงค่ะพี่พิมมี่ถามอะไรที่เล่าเะรอคะก็มีคนวัยมันดุี่อะไรอย่างเปี้ยที่จะเข้าใส่แว้งค่ะเข้าใส่แว้งค่ะเขาเป็นคนหนูน้องพีมค่ะน้องพี แต่คืออะไรแต่คืออะไร่คืออะไรแต่คอคสียงเพงจบล้ค่ะตไปตาใครตาไม่ตาไม่เลยสวัสด mm ีค่ะนี่ันดิไวม่อีกแล้วค่ะ ทุกคลิปเลยค่ะไปเจอกันทุกคนเลยนะคะจะมีชื่อนที่แม่อยู่หน่จำได้ไหมคะว่าชื่ออะไรบ้างชื่อพี่ไอที่พี่ไอ๋อนี่ค่ะคนที่บอกว่าใส่แว่นนะคะพี่พิ่มี่ค่ะคนตับไปให้เราค่ะนี่คือนี่ที่ใหม่ค่ะและจับไปก็คือหนูกับถ่ายเอ๋อคะเขาจะถ่ายสองรอบหนูก็จะถ่ายสองรอบ ต่อไปต่อไปปตาพี่เขาค่ะเดี๋ยวหมอนอยู่ไหนไม่รู้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย